สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ การดูบอลไทยนะครับกับ ais play นะครับคำถามนะครับวันนี้ก็คือผมจะแชร์นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้ ais นะครับเครือข่ายนะ ผมใช้ True นะครับ แล้วผมดูได้ไหม อ่ะคำตอบครับมันดูได้ครับ ais เขาให้เครือข่ายอื่นเข้ามาดูได้เหมือนกันครับ แต่ว่าต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับ มันทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นในคอมมาแล้วกันนะครับ แต่ว่าวิธีการทำกับมือถือก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในมือถือเพื่อนๆต้องโหลดแอป ais play ก่อนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าในคอมก็ search เลยครับเนี่ยตามนี้นะครับ ais play นะครับ หรือว่า search Google ais play มันก็จะเด้งมาเลยครับหน้าแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับ มันก็ถ้าเปิดมานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี interface ประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องเข้าไป login เข้าสู่ระบบก่อนแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มือถือก็เหมือนกันครับ มันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็มันก็จะเด้งหน้านี้ครับ นี่ครับ เด้งหน้านี้ทั้งมือถือแล้วก็ในคอมเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็กรอกเบอร์มือถือไปเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็รอรับ OTP นะครับ OTP มันก็จะเด้งไปที่มือถือของเรานะครับ เราก็เอาเลขในข้อความในมือถือนะครับ มากรอกนะครับแค่นั้นเองครับ พอกรอกเสร็จก็กดเข้าไปมันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าเว็บให้เลยนะครับ เด้งเข้าสู่หน้าเว็บให้เลยนะครับมันจะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้ครับมันจะขึ้นว่าออกจากระบบ เพราะว่าเรา login เข้ามาสู่ในระบบแล้วนะครับ ทีนี้ครับถ้าเราจะดูบอลนะครับเนี่ยก็กดเข้าไปเลยครับ หน้าต่าง interface อยู่แถวๆนี้ครับ ด้านบนเห็นไหมเนี่ยครับด้านบนด้านบนนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง interface นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ อยากดูบอลนะครับอย่างอันนี้ตารางอยู่ตรงนี้ครับ ตารางการแข่งขันเห็นไหมตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บ วันนี้ก็จะมีบอกว่ามีคู่ไหนบ้างนะครับ คู่ไหนบ้าง คู่ไหนบ้าง คู่ไหนบ้างนะครับ มี T1 T2 นะครับคู่ไหนแข่งประมาณนี้ครับ วิธีดูก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่ว่าช้าก่อนนะครับ ใครที่ใช้เครือข่ายอื่นนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างกับเครือข่าย ais นะครับ ถ้าเป็นเครือข่ายอื่นนะ บางช่องมันจะล็อกนะครับ แล้วก็จะเขียนว่าให้เราสมัครสมาชิกนะครับ ดูได้แต่ไม่หมดนะครับ อันนี้คือเครือข่ายอื่นนะ ต้องจำไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครือข่าย ais นะครับ ดูได้ทุกช่องครับ อันนี้คือผม login ผ่านเบอร์ ais นะครับเอาของคนอื่นมานะครับเอาของแฟนมาครับ ใส่ตรงนี้ครับ แค่นั้นเองครับ ก็จะดูได้นะครับเดี๋ยวลองกดให้ดู แต่ว่าตอนนี้บอลยังไม่มานะครับ เดี๋ยวลองไปดูอย่างอื่นให้ เดี๋ยวกลับไปที่หน้า interface หน้าแรกนะครับ จะมีไฮไลท์ครับ ด้านล่างๆครับ ดูเป็นไฮไลท์ก็ได้ครับเนี่ย กดเข้าไปดูได้เลยครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับ ลองกดเข้าไปอ่ะผมกดให้แล้วปุ๊บสมมติกดมาบุรีรัมย์นะครับ เมื่อวานก่อนครับ บุรีรัมย์ก็ชนะเทโรไป อันนี้ไฮไลท์ครับ ลอง play ดู เห็นไหมครับ ดูได้ครับ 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 ดูได้ ดูได้ครับ แต่ว่าความพิเศษของเจ้าแอปตัวนี้เวลาดูในคอมนะ จะดีกว่ามือถือตรงที่ว่าคอมมันเปิดได้หลายหน้าต่างครับ <laughs> อันนี้ก็มีไฮไลท์คู่อื่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ ดูเชียงรายครับ เห็นไหมดูได้ ดูได้นะครับ ดูได้แน่นอนนะครับอ่ะถ้าอยากจะเปิดหน้าต่างเพิ่มเพื่อนๆก็เนี่ย ก็เข้ามานะครับ หน้า interface นะครับ ลองคลิกขวาดูครับ คลิกขวา Open Link อะไรประมาณนี้ครับ ลองเปิดดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาแล้ว นี่ครับ เปิดมาก็ได้แล้วนะครับ ได้หมด เวลาเราดูในคอมเราก็ดูหลายคู่ได้ไง ก็เปิดหลาย ๆ หน้าต่าง ปุ๊บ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 อัปเดตนะครับ แต่ว่ามันช้ากว่าคอม เอ้ย มันช้ากว่าทีวีนะครับ ช้ากว่าทีวีนะครับ ประมาณน่าจะ 10 วิมั้ง ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ วิธีดูบอลไทยลีกผ่าน ais play นะครับ เครือข่ายอื่นก็ดูได้นะครับ แต่ว่าอาจจะดูได้ไม่หมด แต่ก็ดูได้แหละครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝากเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นบอลกันต่อนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยจ้า บ๊ายบาย